นี่พี่น้องพากันอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยสวัสดีค่ะ สวย พี่น้องสิพาย่างเลาะเบิงนี่ พี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ไก่ใฝ่ฝัน หันมาแล้วก็เฮ็ด
โอ้ย
ไปพาสาวลำดวนย่างเลาะไป
หาว่า
นี่แหละพี่น้องไก่สิบอกให้เลยสิ่งที่ไก่ใฝ่ฝันมาตลอดระยะเวลาก็คือว่า หลังจากที่เซาไปร้องไปรำนี่พี่น้องเฒ่าแก่ไปนี่ก็อยากมีแบบนี้แหละอยากเฮ็ดคือเพิ่นนี่แบบไร่สวนผสมจั่งซี้แหมพี่น้องปลูกบักม่วงปลูกบักพริกบักเขือบักหยังต่างๆ แล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลา
หนูก็ยังอยากอยู่แนวนี้มันเลิศอุ้ยเปียเป็นตะตามแท้จูบบ่ได้บ่
นี่ปลูกกล้วยปลูกอันละนิดละน้อยแม่พี่น้องปลูกบักแตง10คุ้มบักพริก10คุ้มบักเขือเคีย10คุ้มบักเขือเทศ10คุ้มสิแม่พี่น้องแล้วก็ผลไม้บ่ต้องหลายใครมีแตนนี่ที่จังไดปลูกกับผลหมากรากไม้อันละสองอันคุ้มสามคุ้มแม่พี่น้องล่ะให้มันมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจังซี่นั่นแหม่แล้วบัดนี้เฮาก็อันนี้แหละพี่น้องบัดนี้เก็บบักทั่วเก็บบักทั่วขายแล้วก็เก็บบักพริกเก็บบักพริกขายแล้วก็เก็บบักเขือจังซี่แม่พี่น้อง
ไข่ไก่
แต่ว่าที่สำคัญน่ะเฮาต้องมีที่
แม่
เพราะว่าไก่บ่มีที่พี่น้องนี่แหละคิดอยู่ หาเงินเบิดปีเบิดชาตินี่พี่น้องหาจากได้ไปซื้อที่เพิ่นนี่แหละนี่แหละมาขุดสามาจัดเฮ็ดแบบนี้แหละแต่ว่ามันก็ปัดบ่มันบ่มีแม่พี่น้องเฮ็ดจังใดเนาะ
ก็ลงทุนหลายอยู่เด้อกับสระนี่
แต่ว่าบ่เฮ็ดสาใหญ่ปานนี้บ่เฮ็ดสาใหญ่ปานนี้
แม่ฮู้บ่แม่เราอยู่ผู้เดียวเด้อนี่
แม่นบ่
แม่น
นี่ เวลาถ่ายนี่
เออ
เออ เนี่ย ไป ว่าทำไมวะ
แม่เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
แค่ก่อน
อีหลีได้พี่น้อง สิ่งที่ไก่ใฝ่ฝันอีหลีเลยไก่สิบอกให้เลย นี่ล่ะ ไปลุงไปมันบ่เป็นหยังดอกลูกคันมันตกมันสิดังข้ามดอก นี่แหละ สิ่งที่ใฝ่ฝันไว้ เห็นบ่เพิ่นปลูกนะเห็นบ่ลำดวนเห็นบ่ลูกเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นปลูกอ่ะ มีแบบมีทุกอย่างเลยครับ แบบว่าไร่ส่วนผสมเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ามีต้นกล้วย มีบักม่วง มีบักฝรั่ง ต้นอ้อยข่าตะไคร้อุ้ยแบบว่าครบซุอย่างอีหลีพี่น้อง นี่แหละความใฝ่ฝันของไก่มันต้องมีสักวันหนึ่งอันดับแรกต้องหาเงินไปซื้อที่ซะก่อน แต่ว่าคือสิความฝันคือสิบ่เป็นจริงง่ายดอกไก่ว่า เพราะว่าที่มันก็บ่แม่นว่าที่หมื่นสองหมื่นเนาะหมื่นสองหมื่นก็พอซื้อได้อยู่เดะ แสนพี่น้อง หลักแสน หลักล้าน
แสนเกือบล้าน ถอดใจ
ประมาณ 4-5 ไร่นี่ก็ ประมาณ 4-5 ไร่นี่ก็ตก 6-7 แสนอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ 5-6 แสนประมาณนี้แหละเนาะ
เป็นตานั่งปะ ตกปลาเล่นแท้
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่แหละชีวิตบั้นปลายชีวิตของคนเฮา คันได้อยู่จั่งซี้มันมีความสุขเด้พี่น้อง คนเฮามักไผมักมันบ่คือกันเนาะ คนเนาะ ไก่ละมักแบบอยู่แบบบ้านๆ อยู่นำไฮ่นำนา แบบมันตื่นขึ้นมาแล้วรับบริการ รับอากาศ อากาศสดชื่นยามมื้อเช้า บัดนี้ก็หดผักหดหมี่ ปลูกผักปลูกหมี่ไว้ บัดนี้พี่น้อง
ตอนแรกหนูบ่คิดสิอยากอยู่อันบ้านนอกเลยนะคะ พอเข้ามาอยู่ในเมืองเท่านั้นแหละค่ะ โอ้ย ท้อใจค่ะ เพื่อสิผ่านไปได้แต่ละมื้อ เพื่อสิได้เงินแต่ละบาท เมื่อยคักพี่น้อง
นี่แหละ อยากอยู่จั่งซี้ล่ะ เนาะ
แม่น อ้า
นี่พี่น้อง อยากอยู่จั่งซี้อีหลีเด้อพี่น้อง
สวย เลิศ
บรรยากาศแบบเลิศ
วิวสวยพอประเด็น เออ เลิศ กินขาด
เบิ่งปลาเพิ่น เบิ่งเพิ่น
หนูคือหันกล้องอันนั้นบ่เป็น
เห็นบ่
ปลานี่ตัวบักใหญ่
ปลาเพิ่นเลี้ยง บัดนี้เฮาเลี้ยงปลานิลบัดนี้เนาะ เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเบิ่ง ยุบยับยุบยับอยู่พุ้นล่ะ เบิ่ง
อุ้ย
ปลาเพิ่นพี่น้อง มันเลิศแท้ โอ้ย สะอื้นสะออน ก็อยากมีแบบนี้พี่น้อง อยากมี อยากมี อยากได้แบบนี้ แล้วก็ปลูกเถียงนาเด้พี่น้อง บ่เฮ็ดเป็นบ้านแบบนี้ บ่เฮ็ดเป็นบ้าน
มันคือเลิศ
เฮ็ดเป็นแบบเถียงนา
หนูบ่ได้สังเกตว่ามีปลา อุ้ย อุ้ย เลิศ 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 กินขาด
บรรยากาศดีคักพี่น้อง
แม่ แล้วมีป้ายพร้อมผูก
ไร่สวนผสม ปะ เฮาย่างไปเบิ่งปะลูกปะ
นั่นแล้ว
พาพี่น้องย่างเบิ่ง พี่น้องก็อยากได้แบบนี้ อยากอยู่แบบนี้ อยากเฮ็ดแบบนี้ พาสาวลำดวนย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ใฝ่ฝันไว้เลยพี่น้อง มันต้องมี ต้องแบบนี้ให้ได้ ได้อยู่แบบนี้ บางคนอยากใฝ่อยากเป็นเจ้าเป็นนายพี่น้อง อยากเฮ็ดงานในห้องแอร์ อยากแต่งตัวงามๆ แต่ว่าสำหรับไก่บ่แม่นเด้พี่น้อง ไก่อยากอยู่แบบนี้ อยู่แบบบ้านป่าคาดอน อยู่แบบชีวิตแบบท้องทุ่ง อยู่นำไฮ่นำนา ปลูกผลไม้ ผลไม้ อันนี้ต้นหมากละมุดนี่เห็นบ่ หมากละมุดกำลังเป็นหมากนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่กำลังเป็นหมาก ปลูกหมากละมุด ปลูกหมากลำไย ปลูกหมากชมพู่ บ่ปลูกหลายอย่างพี่น้อง อย่างละสามสี่ต้น เห็นบ่เนี่ย ข้าวโพดเนี่ย
เขาเจ้าบ่ได้ปลูก เขาเจ้าบ่ได้ปลูกอย่างหนึ่งอย่างเดียวนะ เขาเจ้าปลูกไปอัน
คือไร่สวนผสมอีหลี เพิ่นเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างครบทุกแนวแม่พี่น้อง ครบทุกสิ่งทุกอย่าง
ถั่ว
นี่ หมากอัน นี่ต้นหมากชมพู่กำลังสิใหญ่
บักพริก
บักพริก
บักเขือ
ป๊าด เบิ่ง นี่เห็นบ่
ฉันชอบ
หมากอันนี้ก็เป็นนี่แล้วนี่เห็นบ่
นั่นแล้ว
เป็นหมากแล้วพี่น้อง หมากอัน บักถั่วเพิ่น
เราอยู่ผู้เดียวมันบ่มีเวลาหดน้ำเลยนี่
โอ้ย ป๊าด หมากอันนี้แหม
บักเขือ
บักพริก เบิ่งบักพริกกะดกดกพี่น้อง เบิ่งพุ้นล่ะ
แม่น บักเขือเขาเจ้า
บักพริกเพิ่นกะดกเบิ่ง อันนี้บักเขือ เอิ้นบักเขือหยังก่อนนี่
บักเขือยังบ่ฮู้
นี่พี่น้อง บักเขือเขาเอิ้นบักเขืออีหยังไงพี่น้อง
บ่เคยกินเด้นี่ บักเขือ
บักเขือหน่วยสีม่วงๆนี่
เขือม่วงบ่
ป๊าด เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีคักเบิ่งเนี่ย
ไปบ่ได้แล้วนะคะ
เบิ่ง
คันข้ามฮั้วไปได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ต้องอ้อมไปทางพุ้นได้อยู่ ไป ไป ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเจ้าของสวนคุณตาคุณยาย ขอเบิ่งถ่ายเบิ่ง ไก่อยากมีความฝัน ไก่อยากได้เป็นแบบนี้ อยากอยู่จังซี่ อยากเฮ็ดคือจังตากับยายนี่ หมากตะกบ ไปย่างไปเบิ่งพุ้น
เกิดคือบ้านหนูอยู่นอนสัก
บ่ได้มาลักเด้อคุณตาคุณยาย แต่ว่าลาวก็ดี ลาวให้อาบน้ำอาบท่า
ลาวให้อาบน้ำ
แม่น
ทุกคนก็
ปกตินี่บ่ได้พากันอาบน้ำเด้อพี่น้อง ว่าสิพากันไปอาบบ้านงานเด้ วันนี้ก็เลยพุ้นให้ไปอาบ ลาวก็เลยมาให้ไปอาบพุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นล่ะบ้านลาวพุ้นล่ะ พุ้น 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 พุ้นล่ะ
แดนเซอร์กำลัง
แดนเซอร์ก็พากันอาบอยู่พุ้นเต็มอยู่พี่น้อง นี่ไก่ก็เลยพามาย่างเบิ่ง ไก่มาเห็นเลยสวนสาวลำดวน ลำดวนไปเลาะเบิ่งนี่ล่ะ ความใฝ่ฝันอยากมีแบบนี้ล่ะซั่นดอก เห็นบ่ บักสีดาก็เป็นหมากนี่ เห็นบ่พี่น้อง กำลังเป็นหมาก ครบ มีครบส่วนสู่อย่างพี่น้อง มันเบิ่งแล้วมันมีความสุขแท้เด้ มันมีแล้วมันมีความสุขเนี่ย เห็นบ่ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตร
อ๋อ
ทศพีใหม่ สระเก็บน้ำปริมาณขุดดิน
อ๋อ
โอ้ นี่กระทรวงอันเป็นอันนี้เพิ่นเกษตรสหกรณ์ เบิ่งครบซุอย่างนี่พี่น้อง เบิ่ง ไก่สะอื้นสะออน ไก่ก็เลยพารับสาวลำดวนมาย่างเลาะให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เช้าเลย
คือบ่มีหมาก
ไก่อยากได้แบบนี้ ไก่อยากมีแบบนี้พี่น้อง ความใฝ่ฝันของไก่เลยล่ะพี่น้อง เนี่ย มีสระมีหยังแล้วก็ปลูกผักปลูกมีปลูกผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องมีเยอะ แต่ขอให้มีครบทุกสิ่งอย่างนี่พี่น้อง ปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อย บ่ให้ได้ซื้อ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ
และเราจะมีความสุขมาก
แม่น ความคิดความใฝ่ฝันของไก่ ไก่ว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นจริง สักวันหนึ่งมันต้องมีนะครับ อันดับแรกคือต้องมีที่ คันมีที่ตอนนี้ไก่เฮ็ดได้ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้คือมันบ่มีที่พี่น้อง สำคัญเลยคือบ่มีที่นะครับ ให้มีที่แล้วก็ปลูก ปีนี้ปลูกอันนี้ ปลูกบักพร้าว อันนี้ปลูกบักฮุ่ง ปลูกอิหยังไว้เล็กนิดละหน่อย มีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ ไปเฮา
ครับบ่
สิ่งที่ใฝ่ฝัน สักวันต้องเป็นจริง สักวันมันต้องมีพี่น้อง อยากได้จังซี่ อยากมีแบบนี้ พี่น้องเอ้ย
กำลังเป็น
บักม่วงก็กำลังเป็นดอกแม่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งพุ่มเดียวนี่
มาดก
คันแม่นติดเบิดนี่ พี่น้องว่าสิกินบ่หวาดบ่ไหว เอามันเนาะครับ เบิ่งแน่ พุ่มเดียวพี่น้องนี่แม่ หมากแม่ สะอื้นสะออน ผู้ปลูกของดกกะดกเด้พี่น้อง ผู้ปลูกบ่ดกกะบ่ดก ผู้ปลูกของบ่เป็นหมากกะบ่เป็นหมากเด้อพี่น้อง มันแม่นอีหลีเด้ ผู้ปลูกผู้ปลูกงามกะงาม
เป็นค่ะ
ปลูกหยังก็ได้อยู่ได้กินเบิด ผู้ปลูกบ่งามก็บ่ได้อยู่ได้กิน มันเป็นนำคนปลูกอยู่เด้ครับ บ่แม่นว่าบ่เป็นเด้พี่น้อง ไป เฮาอาบน้ำแล้วก็ไปหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำ มื้อนี้ก็สิเดินทางไปต่อพุ้นล่ะครับ ร้อยเอ็ดคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยอยู่ร้อยเอ็ดคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะ พุ้นล่ะเบิ่งกอไข่กอตะ อัน ตะไคร้แล้วก็งามละ อันนี้แม่นต้นอีหยังบุนี่ บ่แม่นต้นนั่น ทุเรียนบ่พี่น้อง
แม่นบ่นี่
หมากทุเรียนคือหมากกัน
มาคือแท้
ต้นนี้หยังบุนี่ ไป
ต้นอัง ต้นเอาหยังก็หมากหยัง
สะอื้นสะอ่อนหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย จะแม่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะ
สวัสดีครับพ่อ
ตา ขออนุญาตถ่ายเด้อพ่อตา เออ ลูกสะอ่อน ลูกอยากมีแบบนี้ อยากอยู่แบบนำไฮ่นำนาจั่งซี้แหมเนาะพ่อตาเนาะ แบบว่ามันมีความสุขดี
ครับ
ปลูกผักปลูกมีปลูกมีทุกสิ่งทุกอย่าง เขาบ่ต้องมีหลายเนาะตาเนาะ
ครับ
มีครบทุกอย่าง เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน
ครับ
มันจะเป็นดีลูกสะอ่อนแม่พ่อ ก็เลยถ่ายพาลูกย่างเลาะเบิ่ง สวนบัว สวนบัวก็มีพ่อตา
บ่ถ่ายไป
ยังบ่ทันได้ถ่ายเลยครับ
อยากถ่ายด้วยครับ
โอ้ย สะอ่อนหลาย
สวนบัว
จะแม่นคักแม่นแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้นล่ะ เคียกล้วย สะอื้นสะอ่อน เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อพี่น้อง เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อ คนมักเนาะ อันผู้บ่มักก็สิว่า อันนี้ล่ะ แต่ว่าสำหรับไก่นี่ โอ้ย มักหลาย อยู่ได้เบิดมื้อเบิดปี พี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ไก่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็รอเบิ่งไปเรื่อยๆ ว่าฝันของไก่สิสำเร็จบ่ นี่ล่ะฝันที่ไก่ฝันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า เอ้า พี่น้องอย่าฟ้าว พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นเพิ่นสิให้เลขเฮาติ พี่น้องเบิ่งดู พี่น้องตีเป็นตัวใด
มาสวยแท้
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดตีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นหน้า เห็นหน้าพ่อวอหม่องหันจักหน่อยดูนั่นน่ะ เออ นี่ พี่น้องตีเบิ่งเด้อ เป็นตัวใดก็ได้เบิ่งเอาพี่น้อง ให้มีโชคมีลาภทุกๆคนมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ